เรียกว่าไม่เกินคาดจริงๆเมื่อเพจเครื่องรีโมทเผยว่า พระเอกพิธีกรหนุ่มซีศิวัฒน์โชติชัยชรินทร์นั่งแท่นพิธีกรคนใหม่รายการร้องข้ามกำแพงทางช่อง Workpoint แทนพิธีกรหนุ่มกันกันตถาวร โดยเพจเครื่องรีโมทได้โพสต์ภาพพร้อมทั้งเขียนข้อความว่าหลังจากยิงโปรโมทตอน on ทีวีแต่พอมาเป็นออนไลน์ก็ตัดช่วงนั้นทิ้งทำเอาคนดูคาดเดาว่าจะลงเอยยังไงกับร้องข้ามกำแพง และข้อสรุปก็เปิดออกมาแล้วว่าหวยไม่ล็อกออกที่ซีศิวัฒน์พิธีกรขาประจำของช่อง Workpoint ที่จะเป็นพิธีกรคนใหม่ของร้องข้ามกำแพงฟอร์มดีวันดีคืน นอกจากพิธีกรจะฟอร์มดีแล้วทีมงานก็ฟอร์มดีฟอร์มเด่นงานไฟไหม้ ยกนิ้วให้กับทีมงานถ่ายปุ๊บตัดปั๊บ on ปุ๊บทันทีสดสดร้อนร้อนจากห้องส่งบางพูนไปเลยจ้ากอดให้กำลังใจทีมงานค่ายนี้ที่แก้ปัญหาให้ทันกับการ on air แสดงความเป็นมืออาชีพอย่างสูงจริงๆส่วนเทปที่อัดสต็อกไปแล้วจะเอายังไงต่อรอให้ทีมงานเขามาคอมเมนต์เอาเองเลยนะสรุปว่าไปเจอซีศิวัฒน์ในช่วงสองทุ่มสองวันรวดวันพุธเพลงรักของเธอวันพฤหัสร้องข้ามกำแพง ต้อนรับความสนุกกับพิธีกรคนใหม่ความสนุกแบบใหม่ ในร้องข้ามกำแพงออกอากาศทุกวันพฤหัสบดีเวลาสองทุ่มเป็นต้นไปช่อง Workpoint กฎหมายเลขยี่สิบสามเริ่มวันพฤหัสบดีที่สิบเจ็ดตุลาคมนี้เลยค่ะ